นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ช่อง Nok Style คลิปนี้จะพาไปพบกับคาถาสุภาษิต ของพระอานนทเถระ พระอานนทเถระ ได้กล่าวภาษิตนี้ไว้เมื่อครั้งสังคายนาพระธรรม ซึ่งมีใจความเนื้อหาว่าอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ บัณฑิตไม่พึงทำความเป็นสหายกับคนพูดส่อเสียด คนมักโกรธ คนตระหนี่ คนชอบใจที่จะให้ผู้อื่นพินาศ เพราะการสมาคมกับคนชั่วเป็นความเลว บัณฑิตพึงทำความเป็นสหายกับคนที่มีศรัทธา มีศีลเป็นที่รัก มีปัญญาเป็นพหูสูต เพราะการสมาคมกับคนดีทั้งหลายเป็นความเจริญ ขอเชิญดูอัตภาพที่ผ้าและอาภรณ์เป็นต้น ทำให้วิจิตร มีกายเป็นแผล มีกระดูก300ท่อนเป็นโครงร่าง กระสับกระส่าย ที่พวกคนเขลาดำริหวังกันส่วนมาก ซึ่งไม่มีความยั่งยืนตั้งมั่น ขอเชิญดูอัตภาพที่สตรีใช้แก้วมณีและต่างหู แต่งให้วิจิตร ซึ่งมีหนังหุ้มกระดูกไว้ภายใน งามพร้อมเสื้อผ้า เท้าทั้งสองย้อมด้วยครั่งสด หน้าทาด้วยจรุน ก็สามารถทำคนเขลาให้ลุ่มหลง แต่ไม่สามารถทำคนที่แสวงหาฝั่งคือนิพพานให้ลุ่มหลงได้ ผมที่ตกแต่งให้เป็นลอนดังกระดานหมากรุก ตาทั้งสองที่หยอดด้วยยาหยอดตา ก็สามารถทำคนเขลาให้ลุ่มหลง แต่ไม่สามารถทำคนที่แสวงหาฝั่งคือนิพพานให้ลุ่มหลงได้ กายที่มีสภาพเปื่อยเน่าเป็นธรรมดา ซึ่งตกแต่งแล้วเหมือนกล่องยาหยอดตาใหม่ๆที่งดงาม ก็สามารถทำคนเขลาให้ลุ่มหลง แต่ไม่สามารถทำคนแสวงหาฝั่งคือนิพพานให้ลุ่มหลงได้ พระอานนทเถระผู้โคตมโคต เป็นพหูสูต กล่าวธรรมได้อย่างวิจิตร เป็นพุทธอุปถาก ปลงภาระได้แล้ว พรากจากกิเลสที่ประกอบสัตว์ไว้ พอเอนกายลงนอนสิ้นอาสวะ พรากจากกิเลสที่ประกอบสัตว์ไว้ ล่วงกิเลสเป็นเครื่องข้อง ดับกิเลสได้สนิท ถึงฝั่งแห่งความเกิดและความตาย ยังทรงร่างกายซึ่งมีในภพสุดท้ายอยู่ ธรรมทั้งหลายของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งดวงอาทิตย์ ตั้งอยู่เฉพาะในบุรุษพิเศษใด บุรุษพิเศษนั้นคือพระอานนทโคตมโคต ยังดำรงอยู่ในหนทางเป็นที่ดำเนินไปสู่นิพพาน เราได้เรียนมาจากพระพุทธเจ้า 82,000 พระธรรมขันธ์ จากภิกษุ 2,000 พระธรรมขันธ์ จึงรวมธรรมที่เราช่ำชองคล่องปากได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ คนที่มีการศึกษาน้อยนี้ย่อมแก่ไปเปล่า เหมือนโคพลิพัท เขาเจริญแต่เนื้อหนัง ส่วนปัญญาหาเจริญไม่ ผู้ที่มีการศึกษามาก กลับดูหมิ่นผู้ที่มีการศึกษาน้อย เพราะการศึกษาเป็นเหตุ ย่อมปรากฏแก่เราเหมือนคนตาบอดถือดวงประทีปไป บุคคลควรเข้าไปนั่งใกล้ท่านผู้เป็นพหูสูต ทั้งไม่ควรทำสุตะให้เสื่อมสูญไป เพราะความเป็นพหูสูตนั้นเป็นรากเหง้าของพรหมจรรย์ ฉะนั้นจึงควรเป็นผู้ทรงธรรม บุคคลรู้เบื้องต้นเบื้องปลายภาษิต รู้อรรถแห่งภาษิต ฉลาดในนิรุตติและในบท เรียนธรรมให้รู้ให้เข้าใจดี และพิจารณาเนื้อความ เขาก็ทำความพอใจด้วยความอดทน พยายามพิจารณาไตร่ตรองถึงนามรูปนั้น เริ่มตั้งความเพียรในเวลาที่ควรประคองจิตเป็นต้น จึงจะพึงเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นดีในภายในได้ ผู้หวังความรู้แจ้งธรรม พึงคบหาท่านผู้เป็นพหูสูตทรงธรรมมีปัญญา เป็นพุทธสาวกเช่นนั้น บุคคลผู้เป็นพหูสูตทรงธรรม รักษาคลังธรรมของพระพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ผู้เป็นพหูสูตเช่นนั้น เป็นดวงตาและเป็นปูชนียบุคคลของชาวโลกทั้งมวล ภิกษุมีธรรมเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในธรรม พิจารณาใคร่ครวญถึงธรรม ระลึกถึงธรรมอยู่ก็ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม ภิกษุผู้หนักในความตระหนี่กาย เมื่อกายและชีวิตเสื่อมไปอยู่ เธอไม่ขยันหมั่นเพียร ยังติดความสุขทางกาย จะมีความอยู่ผาสุกด้วยความเป็นสมณะได้แต่ที่ไหน ทิศทุกทิศไม่ปรากฏ ธรรมทั้งหลายก็ไม่แจ่มแจ้งแก่เรา เมื่อพระธรรมเสนาบดีซึ่งเป็นกัลยาณมิตรนิพพานเสียแล้ว โลกนี้ทั้งหมดปรากฏเหมือนกับว่ามืดมิด กัลยาณมิตรเช่นนั้น ย่อมไม่มีแก่ผู้ปราศจากสหาย ผู้มีพระศาสดาล่วงลับเหมือนกายคตาสติ มิตรเก่าก็ล่วงลับไป จิตของเราไม่ยอมสมาคมกับมิตรใหม่ วันนี้เรานั้นขอเข้าฌานอยู่คนเดียว เหมือนกับนกเข้าอยู่ประจำรังในฤดูฝน พระศาสดาได้ตรัสกับพระอานนทเถระด้วยพุทธภาษิตว่า เธออย่าได้ห้ามชนหมู่มากเป็นผู้ชาวต่างรัฐต่างถิ่น ที่พากันมาไม่ทันพบเรา ชนเหล่านั้นซึ่งมุ่งฟังธรรม จงเข้าพบเราได้ นี้แหละเป็นเวลาเข้าพบเรา พระอานนทเถระได้ฟังพุทธดำรัสนั้นแล้ว ได้กล่าวภาษิตเหล่านี้ว่า พระศาสดาผู้มีพระจักษุทรงประทานพระวโรกาส ไม่ทรงห้ามชนหมู่มากซึ่งเป็นชาวต่างรัฐต่างถิ่น ที่พากันมาไม่ทันเข้าเฝ้า เมื่อเราเป็นเสขบุคคลอยู่ 25 ปี กามสัญญามิได้เกิดขึ้น ท่านจงมองเห็นธรรมว่าเป็นธรรมดีงาม เมื่อเราเป็นเสขบุคคลอยู่ 25 ปี โทสะสัญญามิได้เกิดขึ้น ท่านจงมองเห็นธรรมว่าเป็นธรรมดีงาม เราได้อุปถากพระผู้มีพระภาคด้วยเมตตากายกรรม ดุจพระฉายาที่ติดตามพระองค์เป็นเวลา 25 ปี เราได้อุปถากพระผู้มีพระภาคด้วยเมตตาวจีกรรม ดุจพระฉายาที่ติดตามพระองค์เป็นเวลา 25 ปี เราได้อุปถากพระผู้มีพระภาคด้วยเมตตามโนกรรม ดุจพระฉายาที่ติดตามพระองค์เป็นเวลา 25 ปี เมื่อพระพุทธองค์เสด็จจงกรม เราได้จงกรมตามเบื้องพระปฤษฎางค์ของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่ ญาณได้เกิดแก่เรา เรายังเป็นเสขะมีกิจที่ต้องทำ ยังไม่ได้บรรลุอรหันต์ แต่พระศาสดาผู้ทรงอนุเคราะห์เรา ปรากฏว่าปรินิพพานเสียแล้ว เวลานั้นเราได้มีความสะพรึงกลัวและขนพองสยองเกล้า ในเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประกอบด้วยพระคุณอย่างประเสริฐ โดยอาการทั้งปวง เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระอานนทเถระก่อนจะนิพพานได้กล่าวภาษิตสุดท้ายว่า เราได้ปรนนิบัติพระศาสดา ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ปลงภาระที่หนักเสียได้ บัดนี้ไม่มีการเกิดอีก อันนี้เป็นคาถาสุภาษิตของพระอานนทเถระนะครับ ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ทุกท่าน ด้วยเทอญ